มาถ่ายแพะไง
ถ่ายแพะ มาไหนๆก็ถ่ายแล้ว
นี่อุ้ยไปเลี้ยงแพะก่อนเดี๋ยวไปก่อนนะ
ไป ก็เขาจ้างเท่าไหร่แล้วเฮ้ยมานี่ก่อนไปไหนลูก
ทำไม
เห็นแพะแล้วมันเพลินเดียว
ชอบมันน่ารักเลยนะตัวเล็กกันนะ
เห็นเขาเลี้ยงแพะอย่างนี้เขาเลี้ยงกันที่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ที่เลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้วันนี้เปิดแบบเนิบๆนะทุกทีจะมีเพลง
ไม่มีอะเพลงวันนี้ไม่แวะคอแห้ง
ไม่มีเลย โอ้โหไอ้
หาน้ำกินได้หน่อย
ตรงไหนเนี่ยเราพามาชมตรงไหน
นี่1 ไร่1 ไร่เศษ2 ตารางวานี่
1 ไร่เศษ2 ตารางงงจังเลย1 ไร่เศษ2 ตาร1 ไร่ 2 ตารางวา
โอ้2 ตารางวาแถมให้
อ่ะโอเคนะ
นี่ถนนคอนกรีตด้วย
อ่ะ ยังไง ก็
นี่ติดถนนเส้นนี้เลยนะ
หน้าแปลงเนี่ยคือมันติดถนนคอนกรีตเส้นนี้
ไฟฟ้าอยู่ตรงข้ามเนี่ยเสามีไฟบอกทางด้วย
อยู่ในชุมชนว่างั้นนะเป็น พื้นที่เปล่าๆอยู่ในชุมชนนะขนาด1 ไร่นะขนาด 1 ไร่นะอยู่ในชุมชน
2 ตารางวา เรียกว่า2 ตารางวาไม่ต้องให้ก็แล้วแถมไปเลย
เอาไป1 ไร่แล้วกัน บอกก่อน
นี่ขอบเขต
ยังไง
นี่ขอบเขตอยู่นี่
เสาด้วยนะ
นี่เห็นไหม
อ๋อ
อันนี้เจ้าของเขา คือเขามีเหตุจำเป็นเขาต้องขาย ไม่งั้นนะมันจะเตรียมจะโล่งเลยละ
ใช่โอ้เนี่ยพื้นที่ มันก็เปล่าๆรกๆนะมันมีข้อดียังไงมั้งเนี่ย
ข้อดีคือมันติดถนนคอนกรีตแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ110 กิโลเวสเกต
110 กิโลนะ
ประมาณนั้นน่ะ110 100กว่าหน่อย
ตรงเนี้ย เรายังไม่รู้เลยพื้นที่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยลุง
เอาอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีไง
ตรงเนี้ยมันอยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญเลยนะ จังหวัดกาญจนบุรีนะก็คือเอาง่ายๆสรุปไปเลยคือใครอยากได้พื้นที่แปลงเล็กๆเนี่ยประมาณ1 ไร่ นะ1 ไร่เป็นพื้นที่โล่งๆเปล่าๆเอาไว้ปลูกบ้าน ใช่ไหมน้ำไฟพร้อมอยู่ในชุมชนเนี่ย
แต่ข้อเสียคือต่ำกว่าถนนหน่อยนะ
ลองชมแปลงนี้ ต่ำยังไงกว่า
ประมาณ สัก 50% ได้เนี่ย
50%
50 กว่าเซน
อ๋อ15 50 กว่าเซนเนี่ยนะตามแนวนี้นะ
มัน slope ลงมานี่ไงมัน slope ลงมานี่
ใช่ ไม่ใช่ว่าที่มันต่ำอะไรหรอกคือ
นี่
อะไรอะถนนมันสร้างที่หลังว่างั้น อ่ะ ก็บอกไปตามสภาพ
นี่กว้างประมาณสัก25 เมตรได้
หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเส้นนี้นะ25 เมตร ลึกลงไปเท่าไหร่
ประมาณ80 เมตร
80 เมตรรูปทรงมันพอได้อยู่นะ
กว่าๆนะนี่
ก็
แต่ดูว่ามันกว่า80 เมตรยังไงก็ จะมีการรังวัดให้
ใช่เพราะว่ามัน1 ไร่ใช่ไหมอัตราส่วนมัน40 คูณ 40อ่ะมันก็คร่าวๆประมาณ 25 คูณ
อันนี้คือ25 เมตรไง
80อ่ะนะแต่เดี๋ยวถ้า เรื่องรังวัดเนี่ยยังไงก็ต้องจัดการให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงอ่ะพาไปดูเลย
ใช่ ข้อเสียอย่างปะ
เดี๋ยว ยังไง
โอ้มันก็จะมีหินบ้างอ่ะ
มีหินบ้าง
เนี่ย
อ๋อมันเป็นหินภูเขาใช่ไหมล่ะ
อย่างเงี้ยเนี่ยก้อนใหญ่ๆเงี้ยเนี่ยแต่เราขุดมาทำสวนทำไอ้
เป็นของตกแต่งได้อีก
ตกแต่งได้เลยเราไม่ต้องไปหาซื้อ
เป็นตกแต่งบ้านนะใช่ใครมองว่าเป็นข้อเสียมันก็คือข้อเสีย แต่ใครพลิกข้อเสียให้เป็น ยังไง
ทำเป็นแบบจัดสวนหย่อมอะไรเงี้ยมันจะสวยเลย
อ้าวมันก็เป็นข้อดีอีก
ดึงขึ้นมาดึงมูลค่าขึ้นมา
อ้าวเราดึงคุณค่าได้อีกนะ เดี๋ยวไอ้ ตรงนี้มันคือมันออกได้ยังไงบ้างเนี่ยไหนๆก็อยู่ถนน
นี่ออก ไปถึงถนนลาดยางใช่ไหม ลาดยางเลี้ยวซ้ายไปอำเภอเลาขวัญเลย10 กิโล
10 กิโลจากเลาขวัญ แล้วจากถนนปูนเนี่ยไปลาดยางเนี่ยกี่เมตร
ประมาณครึ่งกิโล500 เมตรได้
นั่นแหละประมาณ500 เมตรอาจจะน้อยกว่านั้นด้วยอาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำไปก็คือลาดยางเส้นใหญ่ๆแหละ ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนใช่ไหม
โรงเรียนอะไรวะ
โรงเรียนผู้บอน
ผู้บอล
ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเลยนะครับผม โอ้โหเสียงแพะ เสียงแพะเสียงแกะ
นึกใครก็มาแห่เราซะแล้ว
เนี่ย หลักๆอันนี้เป็นพี่โล่งๆนะไม่มีอะไร อ๋อแต่ทำไมมันมีหินภูเขาได้ล่ะลุงอึง
โอ้มันเลยไปนู่นก็นี่ไปดูข้างหลังเนี่ยเห็นวิวภูเขาเลยนะ
อ๋อเนี่ยเห็นไวๆเนี่ยแต่มันต้นไม้มันบังเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า
นี่ถ้าเรามาปรับปุ๊บแต่งให้โล่งเลยนะเห็นวิวภูเขาเลย
อ้าวแสดงว่าได้วิวภูเขาด้วยเหรอ
เอาดิเอาดิ
โอ้โหก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเห็นเป็นหินภูเขาหน่อยๆเนี่ยมันคือ
แต่ที่มันก็มีบ้างไม่มีบ้างเนี่ยดูดินะเนี่ย
ฮะ
หินมันจะอยู่ริมๆนี่เขามากองริมๆแล้ว
อ๋อเหมือนเขาทำเป็นอาณาเขตไว้
เห็นไหม แหวก แหวกไว้
หน่อยๆนึง โอ้โหนี่รีบร้อนเปล่าเนี่ยชุดเนี่ยรีบร้อนบ้างเปล่าเนี่ย
เอ้า ก็รีบสิเห็นแพะมาจะไปเนี่ย
<laughs> โป้งเป้าไม่ได้จัดไม่ได้เตรียมเลย
โอ้โหแล้วดูเข็มขัดเป็นไง รีบ
<laughs> โอ้โหดูกระดงกระดุมเนี่ยไปติดอะไรอย่างนั้น
อ้าวเวนแท้ๆดูไอ้โอ้โห
อ๋ อ รีบดูว่าแฟชั่นเนี่ยอันเนี้ย
รีบเลยละรีบเลยละ
รีบเลยใช่ไหมอ๋อนึกว่าแฟชั่น
โอ้ติดผิดเนี่ยเหมือนคนนะคิดผิดก็ เปลี่ยนไปหมดเลยนะ ก็คิดให้ดีๆเนาะ
ใช่ก็จะมาเจอลุงอึ่งเนี่ยจะคิดดีๆหน่อยนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
มาเจอกันได้
ได้นะ ตรงนี้อยู่บอกไปยังว่ากรุงเทพเท่าไหร่
กรุงเทพ115 กิโล
115 กิโลแต่เดี๋ยวถ้าเป็น
110 115เนี่ยประมาณเนี้ย
ที่เขตภูเขาเนี่ยคำยอดฮิตของคุณผู้ชมก็คือมันจะไกลใช่ไหม แล้วก็ทางมันมายากปะ
อันนี้ไม่ยากเลยผ่านอู่ทองมาเนี่ยวิ่งมาเส้นเลาขวัญเนี่ยเลี้ยวลงมาจากถนนลาดยางประมาณสัก500 เมตรเนี่ยไม่เกินนั่น
อ๋อ
อู่ทองเลาขวัญเนี่ยเส้นนี้เลย
ก็คือแถวๆนี้มันอยู่ใกล้ๆกับสุพรรณบุรีอ่ะมันอยู่เขตอำเภออู่ทองนะอำเภออู่ทองเนี่ยเป็นอำเภอของสุพรรณบุรี
มันจะติดกันอำเภออู่ทองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก20
ใช่
กิโล
โอ้โหอู่ทองอยู่20 เมตรเนี่ยอู่ทองอยู่ตรงนู้น
20 กิโล
อ๋อโอเคโอเค อ่ะตรงเนี้
ในตัวอู่ทองนะ
ยมาอยู่เขตรอยต่อระหว่างสุพรรณกับกาญ นะเลาขวัญเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆสุพรรณ
ใช่
นี่ตรงนี้เห็นวิวภูเขาแล้วนะ
นี่เนี่ยเดี๋ยวไม่ถ้าเราตัดนี่ออกเดี๋ยวเราทะลุไปนี่นะไปดูภูเขากันเฮ้ย
ใช่ อยู่ที่
ราคาเลยลืมบอกไปสิ
เอ้าพูดมาตั้งนานนะ
1 ไร่เนี่ยเขา
ถ่ายไม่ถ่ายไม่
เฮ้ยไม่ต้องถ่ายใหม่
อ๋อไม่ต้องถ่ายไม่แล้ว
1 ไร่เนี่ยเจ้าของเขาบอกว่า 490,000 ยกโฉนดเลยโฉนดคุดแดงเนี่ย
490,000 บาทยกแปลงไปเลยนะไร่หนึ่ง
ไม่ต้องเสียละเดี๋ยวรังวัดเจ้าของออกค่าภาษีอากรเจ้าของออก
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ก็เท่ากับว่าแปลงนี้เป็นแปลงเล็กๆใครอยากได้แบบแปลงเล็กๆขนาดย่อมๆราคาก็ไม่สูงมาก
ราคาแค่นี้
ลองมาชม นะอันนี้เราจะเดินกันแนวไหนดีเนี่ย
เอาเดินดูให้หมดที่แล้วก่อนดิแล้วค่อยไปโผล่นู่นแล้วไปลาท่านผู้ชมตรงวิวภูเขานู่น
โอเคเดี๋ยวให้เห็นว่า ตรงนี้มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้บอกตอนแรกคือเป็นภูเขาใช่ไหมล่ะ อยู่ที่ว่าเราต้องปรับปรุงหน่อยนิดนึง
ไฟฟ้ามีประปามี
เพราะว่ามันอยู่ในเขตชุมชนใช่ไหม
ท่านไว้ฟัง ชุมชนด้วยท่านไว้ใจได้สบายใจได้
นี่มันมีกรงแพะอยู่ตรงนู้น
<laughs> ไม่เกี่ยวกับเรา
เราไม่เกี่ยวกับเราหรอ
อันในพื้นที่
เดี๋ยวให้ดูจากด้านหลังมาด้านหน้าดีกว่า ยังไง โอ้โหพอจะถ่ายแล้วเมฆครึ้มเลย
เห็นไหม เอาคือมียะมันเป็นไรเว้ยถึงคือ
โหครึ้ม
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
มาครึ้มไอเนื้อเพลงมันบอกว่ามาครึ้มฝนมากระตกเดี๋ยวกระตกเดี๋ยวกระตกเดี๋ยว
<laughs> เนี่ยแหมนึกถึงสมัยก่อนนะเด็กๆนะ
ยังไงอะ
อะไรเอาฝนก็ตกฝนก็ตกอะไรเนี่ยนะ
นี่แดดมาแล้วแดดมาแล้วนี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นวิวจากด้านหลังที่มาไปด้านหน้านะนู่นอันนู้นใคร
ไอ้ใครไปหน้าเด็กที่ไหนไปหน้าอ๋อ
ทิศโอ้ป่ะน่ะ
ไอ้กำนันโอ้
อ๋อกำนันโอ้เองเหรออยู่ตรงนู้นเลยนะอยู่หน้าถนน
แน่มันมาแอบดูไม่เคยเห็นที่อื่นงั้นละลา
แน่ดาราด้วยอ่ะ ให้ดูจากวิวด้านหลังมาด้านหน้าพอดีอ่ะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกัน
นี่ได้วิวต้นตาลนี่นะ นี่เห็นไหมวิวต้นตาลเฮ้ยสวยเลย หลายที่ไม่ค่อยมีเลยนะต้นตาลเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ
มันโอ้โหกว่ามันจะโตใน20 กว่าปีเนี่ยมันกว่าจะโตกว่าจะให้ออกผลเนี่ยบางคนก็ไม่รอละตัดทิ้ง
โตยากหน่อยนิดนึง
แต่ที่นี่ก็ยังเอาไว้ เป็นขอบเขตเราพอดีเลย
ก็เนี่ยก็คือขอบเขตเราเนี่ยขอบหิน
สุด แนวตาล แนว
ต้นตาลแล้วก็ต้นไม้
ไปโน่นนะ
นะยาวไปเลยเนี่ย
หักมาเนี่ย
ยาวไปที่เราเดินมาที่เห็นเป็นขอบหินขอบอะไรนะใช่ใช่ไหม
นี่แหละ
ใช่ใช่ไหมหมายถึงลุงอึ่งอ่ะใช่ใช่ไหม
ใช่ว่า
<laughs>
<laughs> ใช่ที่มันหลุดจากโรงพยาบาลศรีธัญญามาใช่ไหม
นั่นแหละใช่ใช่ไหม อ๋อเห็นแล้วลูกผู้ชมเริ่มเห็นแล้วนี่เราต้องปรับปรุงอีกหน่อยนะ
นี่ปรับปรุงนะเฮ้ย
โอ้โหนี่
ฝนมันมาไงฝนมันมา
ฝนมันเยอะหน่อยนิดนึงเนี่ย หลักๆดูตรงเนี้ย
มา
ลมมันดีไหม
โอ้โหดูดินี่ดูเสื้อปิวนี่
คุณผู้ชมเดี๋ยวเพราะว่าใน เขาเรียกว่าอะไรไม้เราอ่ะมันติดตัวซับลมอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมล่ะนิดนึง
โอ้โหอย่าเปิดเลยลมมันแรง เนี่ย
<laughs>
เห็นไหม
ให้เขาซับลม
เห็นไหมมา
ให้ดูฟังเป็นเพลินๆหน่อย เอาปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ปิดก่อนลมมันแรงลมมันแรง
<laughs> เดี๋ยวเนี่ยให้ดูเป็นคร่าวๆว่าลมอ่ะมันดีตรงเนี้ยเพราะว่ามันเขตภูเขาลมมันจะโฟลว์นะตรงนี้มันไม่ได้เป็นแอ่งกระทะนะถ้าเป็นแอ่งกระทะมันจะไม่ลมมันจะไม่รอด ตรงนี้เป็นเนินที่ว่า slope ขึ้นไป รับลมพอดี
มา นี่พาลุยกันเลย
มา โอ้โหลุยกันไปเลยนะ
นี่เรามายืนเขตของเพื่อนบ้านแล้วนะ
อ่ะโอเค
ถ้าเราตัดตรงนี้ให้โล่งไง
โอ้โห
ทำเป็นรั้วคาวบอยเอา
คนละวิวคน
เออ
ละวิวเลยนะเนี่ย
ทำเป็นรั้วคาวบอยมันจะได้เห็นเนี่ยเห็นภูเขาด้วยไง
มันเหมาะเขาเรียกว่ามันเหมาะกับสิ่งแวดล้อมตรงนี้
แต่อันนี้ไม่ใช่ของเรานะ
อ่ะฮะ
เห็นไหมเนี่ยลงจากถนนลาดยางเนี่ยเสาไฟ
อ๋อเสาไฟ
มีรถวิ่งด้วย โอ้รถเยอะวิ่งไปเนี่ยอู่ทอง
ตรง นู้น
ไปทางนี้ไปกาไปเลาขวัญ
พอเราทะลุจาก คอนกรีตไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายก็ไปตัวเลาขวัญเลี้ยวขวาไปเนี่ยก็เป็นตัวอู่ทองสุพรรณ
อู่ทองสุพรรณไปกรุงเทพได้เลย
อ้าวโอ้โหดูวิวตรงนี้สิคุณผู้ชม
นี่แล้วมันโอ้โหสุดยอดอะ
โอ้โห
ลมถ้าต้นไม้ตรงนี้ไม่มีลมจะเข้าไปในที่เราแบบเย็นสบายนะ
นี่ ใช่ให้คุณผู้ชมดู ลมติดูลมนะ
เย็นมากอ่ะ
ใครอยากปลูกบ้านเล็กๆนะพื้นที่ขนาด1 ไร่นะลองมาชมดู นี่ให้ดูวิว
ปลูกบ้านทำสวนเกษตรเล็กๆทำสวนหย่อม เอาเหอะเนาะ
เนาะ
เอาทำรั้วคาวบอยเข้าเอาต้นไม้ออกบ้างเหลือไว้บ้างเห็นไหมต้นเล็กๆต้นอะไรที่เราไม่ใช้อ่ะต้น
ใช่
แบบว่าไม่ใช่ไม้ที่มัน ใหญ่โตเท่าไหร่ตัดออกไป สะเดาเนี่ยเอาไว้อย่างเงี้ยนะ
ใช่
ตาลเนี่ยเอาไว้อย่างเงี้ยก็ดีเลยล่ะ
ก็ลองจัดสรรดูสำหรับพื้นที่1 ไร่นะ
ให้เป็นแนวคิดเราไม่ได้ว่าเฮ้ยท่านดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชได้ดูไอ้ทิศอื่นไอ้หลานยศแล้วต้องซื้อนะไม่ต้องยังไม่ต้องซื้อให้มาดูที่ก่อน
อยากให้ชมไปเพลินๆนะ
ถูกใจก็มา
ใช่เนี่ยก็ให้ดูเป็นแนวเขตนะคุณผู้ชมแต่เดิมเขาทำเป็นหินกั้นต้นไม้หินกั้นต้นไม้เนี่ยของเราจะสุดด้านหลังตรงเนี้ย
ใช่ใช่
นะ อันนี้อะไรอีกอะ
ลูกตาลดิ นี่
ลูกตาล
เหลืองใช่เนี่ยมันเนี่ยโอ้โหเป็นไง
โอ้โห
หอมนะนี่
กำลัง
เนี่ยเห็นไหมเขาเนี่ยไปคั้นคั้นคั้นแล้วก็เอาทำเป็นขนมตาลใส่แป้งใส่น้ำตาลหน่อยนึง
กลิ่นมันจะหอม
อาจจะกินได้นะ
บางคนไม่เชื่อบอกว่าเป็นตาล
<laughs> บอก อย่าให้ที่อื่นกินเลยมันยังไม่สุกมันต้องไปผสมแล้วก็ไปนึ่ง
โอ
เอาอย่างนี้ดีก้ว่าใคร เคยกินขนมตาลน่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปเนี้ยคอมเมนต์มาไอ้ทิศอื่น พี่หรือน้าหรือ หนูเคยกินขนมตาลเนี่ยเหมือนลุงอึ่งเลย ก็จะรู้ว่าอายุประมาณเท่าไหร่รู้เลยละแต่เนี้ย
อุ้ยอะไรร่วงอะ
<laughs> เขาเรียกจันมัน
จัน
มันไปไหนมันค้างอยู่กิ่งไม้
มันลั่นนะเนี่ยมันลั่นนะเนี่ย
มันค้างอยู่กิ่งไม้นี่
ก็เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยลมมันตีเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยบอกแล้วว่าตรงนี้ลมดี นะเนี่ยทั้งผืนเนี่ย
<laughs>
โอ้ยมีอะไรมาเลย เอา
กำนันโอ้ดิ ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะ
เข้าเรื่องเข้าราว อ่ะโอ้โห
1 ไร่2 ตารางวาคิดเป็น1ไร่เต็มๆ
นี่ขอเปิดปิดวิวภูเขาหน่อยนิดหนึ่งนี่มาตรงนี้หน่อย
1ไร่เต็มๆเลยโฉนดคุดแดง
อ่ะ
อยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี 490,000 บาทอย่าต่อรองนะแต่คุณป้าผมเห็นนะป้าจะเกียมกดต่อรองอย่าเพิ่งต่อรอง
อ้าว แล้ว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว เฮ้ย
<laughs> ลูกตาลร่วง
มันลั่นอีกแล้วเหรอลมมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝากไว้ด้วย
อ่ะ
การเดินทางสะดวกสบายห่างจากกรุงเทพเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ย ผมว่าประมาณ110ถึง115กิโล
อ่ะฮะ
ไม่น่าเกินนั่น จังหวัดกาญเนี่ยตกประมาณ70กว่าโล <laughs> เข้าจังหวัดกาญมันติดสุพรรณไง
แต่ ห่างหน่อยเพราะว่ามันเป็นชายแดนของการใช่ไหม เออน่ะตามนั้น
ชายแด นสุพรรณกับกาญประมาณ สุพรรณประมาณสัก30กว่ากิโล
ใกล้กว่าตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยอยู่ตามโฉนดเป็นเลาขวัญการแต่ว่าใกล้ใกล้ตัวเมืองสุพรรณกว่า
ใกล้กว่า ใช่
ตามนั้น
เข้ามาชมก่อนจะพิมพ์ต่อรองราคางานนะรู้นะ
อืม ใช่
<laughs> มาดูก่อนถูกใจก็ว่ากัน
ได้
นัดวันโอนมาได้เลย
ใครถูกใจพิมพ์เลขอะไรอ่ะ
เอาพิมพ์มานี่ว่านี่ เคยกินลูกตาลเคยกินขนมตาลกับลุงอึ่งเหมือนลุงอึ่งเลยเงี้ย
อ้าวจะได้รู้ว่าเป็นแก๊งดูจบจริงๆนะใครไม่รู้อะไรเพราะว่าช่วงนี้คือไม่รู้อะไรพิมพ์999ไว้ก่อน
พิมพ์มา <laughs>
ถ้าใครพิมพ์แบบนี้คือแสดงว่า
ดูไม่จบ
ดูถ้าใครพิมพ์
ดูบ้างดูไม่จบถ้าใครพิมพ์ว่าเคยกินขนมตาลมาก่อนเนี่ยแสดงว่าดูจบ <laughs> ขอฝากก็ได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปเข้าตัวจังหวัดกาญอีก70โล
อ่า อ่า โอเค ได้
เดี๋ยวคอยพบกันในตัวจังหวัดกาญนะครับ
โอ้โหดูดิดูลมดูลมดิดูลม
<laughs> บ๊ายบายไปแล้ว
โอ้โห